จะมาเล่น Call of Duty นะครับทุกคนเราเข้าเกมมาแป๊บนึง ว้าว stream มาละรอบแรกมันมีปัญหานะว่าจะ stream นานละ ไม่ได้ stream เลย เข้าเกมช้ามากเลย สุดยอดมากครับทุกคนทำไมเข้าช้าอย่างนี้ รอแป๊บนะโอเคมาละ เน็ตไม่ค่อยดีนะ เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีนะ stream แบบมันจะหมดเร็วมากทุกคนอาจจะ stream ได้แป๊บเดียวนะ เอาไงครับจังหวะนี้ใกล้ถึงแล้วยังใกล้ถึงแล้วยัง ไม่มาเลยกำลังโหลดข้อมูลอยู่ สำหรับกำลังโหลดข้อมูลอยู่รอก่อน อยากเล่นเกมอยาก stream เกมนี้มานานแล้วนะแต่ว่าพื้นที่มันไม่พอฮะตอนนี้ได้อันนี้มาใหม่แล้วก็ขอ stream ไปแล้วกัน โอเค stream มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียงดนตรีมาแล้ว เสียงมันน่าจะได้แล้วทุกคน สวัสดี สวัสดีครับอันนี้เราเล่น Call of Duty อยู่ครับทุกคน มาเถอะจังหวะนี้ เฟิร์สอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านตอนนี้อยู่บ้านปางครับอยู่บ้านปางอยู่หน้าบ้านปางเลยมาได้ มาดูความเข้าเกมช้า โอ้โหสุดว่ะ ดอกไม้ ได้หมดแล้วพวกนี้เอาเพิ่งเดี๋ยว ออกไปก่อนนะพวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวจะได้รับหรือเปล่า ช้ามากทุกคนเครื่องช้ามาก คอนเทนต์เน็ตเนาะ แหลกเกิน สวัสดี สวัสดีวันปีใหม่ครับทุกคน ขอบคุณที่รับชมช่องผมมาได้นานด้วยนะครับทุกคน ต้องขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน คือบางคนเขาเปลี่ยนชื่อผมก็จำไม่ค่อยได้ก็อย่าว่าเลยนะเพราะว่าผม ถ้าเกิดใครจำผมได้ก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ โอเคมา เกมแรกนะครับทุกคนเรามาดูกันว่าได้อะไรนะ แหลกมากนะ เป็นของทีม Deathmatch แบบโหมด Crash นะทุกคน เสียงนมผง เจอนมผงครับมาเลยชื่อนี้ เข้าเกมช้าทุกคนรอแป๊บนึง ผมไม่ได้เล่นนานละเพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกัน ก็ต้องลองดูอีกทีนึงอะว่ามันจะเล่นยากไหม ช้านะผมว่าค่อนข้างช้าหน่อย มาละมาละเสียงนี่ ใกล้แล้วครับรอแป๊บนึง แหลกมากครับทุกคนสุดยอดเลยโอ้โหความแหลก เอาค้างแล้ว <laughs> เดี๋ยว ค้างแล้ว โอ้เดสแมชด้วยนะมาเดินได้ไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเคเริ่มได้แล้ว โอ้โหแหลกเดี๋ยว
Target's in sight.
มันจะเล่นยังไงล่ะเนี่ยแหลกขนาดนี้ โอ้ แหลกเกินแหลกอะไรขนาดนี้วะ หายยังเนี่ย โคตรแหลกเลยจะเล่นได้ไหมเนี่ย เดินยังไม่ได้ครับทุกคน โอเคโอเคโอ้โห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  ยอด โอ้ยโอ้ยเสียงไปเลยน่ะ โอ้มันแหลกจังวะเฮ้ยจะเล่นยังไงเนี่ย ไม่ไหวละ มันแหลกอะไรได้ขนาดนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเสียงอะไร โอ้โหถ้ามันจะแหลกขนาดนี้นะครับทุกคน ตอน ไม่ stream ไม่แหลกนะแต่ว่าตอน stream แหลกมากเลยเป็นไงไม่รู้ จะเล่นเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าเสียงอะไรตอนไหน เนี่ยกูว่า stream ไม่ได้วะ ผมว่า stream ไม่ได้นะถ้ามันจะแหลกขนาดนี้เป็นบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแหลกโคตรเลยอะ โอ้เสียดายว่ะ ขยับไม่ได้เลยแค่ขยับมันจะตายน่ะขยับแล้วก็มีเสียงอะไรไม่รู้อะ โอเคหายแหลกแล้วโอเคหายแหลกแล้วก็ตกกะปิดีนี่ก็ตกกะปิ โคตรแหลกปกตินะครับทุกคนเดี๋ยว มันจะเล่นยังไงล่ะเฮ้ยแหลกอย่างงี้ โอ้ยให้กูได้มองเฮ้ยหัวร้อนแล้วนะเว้ยไม่ทันได้เดินเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ผมไม่แหลกกันนะครับแต่ผมกดไม่ได้แทนนะครับทุกคนสุดยอดมากนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวแล้วจะชนะยังไงเพื่อนวิ่งไปแจกอย่าเพิ่งเก็บไปแจกเพื่อน โอ้ตาย ให้กูขยับ เถอะหากเท้าวะ ถ้ามันจะแหลกได้แหลกดีขนาดนี้นะครับทุกคนผมยอมแพ้ แหลก โอ้ สวยสวยสวยเพื่อนๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเริ่มจะมาอีกแล้ว ไป แหลกก็เล่นได้มาดิ snipe ยิงดีกว่าไม่ไหวแล้วต้อง snipe ยิงครับทุกคน อร่อยขอบคุณครับ อ้าวตายยังไงวะคว้าระเบิดไปแล้ว <laughs> คว้าระเบิดไปแล้วโคตรแหลกเลยโคตรแหลกเลย โอ้จะค้างอะเนี่ย โอ้ <laughs> ยิงจากไหนไม่รู้ตายเสย โดนยิงจากไหนไม่รู้ตายเสยทุกคนโหดเกิน ผมไม่ว่าอะไรนะจะแพ้ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันไม่มีทางเล่นเลยนะ มันจะเล่นยังไง UAV ออนไลน์ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนั่งเลงลูกยิง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นสูตรยิงหัว Free Fire ไม่ใช่เหรอครับเดี๋ยวลองดูแล้ว อ้าวตายแล้วเพื่อนกูอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามูอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าตาย เฮ้ย กลาวิตี้คอนเฟิร์ม UAV ออนไลน์ UAV ออนไลน์ เออตายเซย very good อันนึงนะผมขอเป็นเกมหน้านะเกมนี้มันไม่ไหวครับเกมนี้เครื่องมันเพิ่งมาดี เมื่อกี้มันยังปรับจริงไม่ได้ หัวแตก motherfucker มาเลยมาเลยเอาไว้เกมหน้าครับทุกคนเกมนี้ผมไม่ไหวจริง <laughs> ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ตาตอนต้นเกมมันเล่นไม่ได้เลยนะทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ใครเข้ามาก่อน เสียดายมากเลยเกมสนุกสนุก เครื่องมันลื่นแล้ว เสียเปรียบมากครับทุกคนเอาใหม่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 ไม่เป็นไรแรงรถไม่เป็นไรรถเท่าไหร่อะรอดู รถเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะต้องรอดูก่อนอีกทีนึงอะเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์เพื่อน แรงเพิ่ม นี่แรงเพิ่ม แรงเพิ่มเสยทุกคน ความสมจริงนะครับผมปวดหัวเลย แรงเพิ่มได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้อะไรครับได้เลย ได้ตังค์มา500โอ้โหคุ้มค่า คุ้มค่าเหลือเกิน สังหาร แหลกยัง เล่นกันอยู่4คนโอ้ยอยากร้องไห้เล่นกันอยู่4คนอีกคนนึงออกครับทุกคน เร็วเร็วมาอีกรอบนึงขอโอกาสขอโอกาสผมขอโอกาสแก้มือครับรอบนี้ ให้โอกาสผมหน่อยครับทุกคน มันแหลกกับมันตาต้นเกมเมื่อกี้ใครสังเกตเห็นจะรู้เลยครับตอนเข้าเกมมันจะค้างแล้วก็มีเสียงอะไรไม่รู้ออกมานะทุกคนใครที่ดูนะผมก็น่าจะเห็นอยู่แหละ สุดจริงนะแรงเพิ่มแพ้แต่แรงเพิ่มนะครับเป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับทุกคน นึกว่าแรงจะลดซะละอยู่ๆแรงก็เพิ่ม เอาคนไม่เข้าเกมหรอเอามาเอาคืนอยู่ไหน เอาดิ เอา นี่ลื่นละลื่นละอันนี้ลื่นละอันนี้ลื่นละลื่นละ อันนี้ลื่นละ โอเคมาเอามาแล้วมาแล้ว Frontline frontline อะไรครับทำอะไรครับ จัดเลยจังหวะนี้ เอามาตะชั่วคราว มาดิมาดิมาดิ อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน หัวแตก
Enemy contact.
อันนี้มี contact ขอโทษครับมันไม่ไหว <laughs> ตึงตานี้ค่อยเล่นได้เล่นหน่อยตาเมื่อกี้อะไรไม่รู้ ขว้างระเบิดไปแล้วอันนี้อ่ะ ผมหาทางขว้างระเบิดกันทุกคน เข้าไปแล้ว เก็บไปทีนี้ หัวแตก โอ้ยมันห่วงจังอะ หัวแตกสอง อ๋อสวัสดีครับคุณเวฟ เวฟพุ่งเวฟพุ่งนะครับสวัสดีเวฟพุ่งครับ ผมไปดูเลนกลางก่อน เลนกลาง โอ้ว้าวหมดเลยเลนกลางดีมาก อ๋อโหมดจริงจัง ตาย ยังหิวครับยังหิวกับโหมดสิ่งนี้ ไม่ตายยิงหมดแม็กไม่ตาย ตาย สไปซี่ใกล้โหลคูดาวเสียงสไปซี่นายต้องยิงหนึ่งนัดนะสไปซี่ดูดาวสไปซี่ออนไลน์ เอาไม่ตายสิ ความผมจริง เอือ <laughs> What the fuck ความสมจริงว่าแหลกโคตรเลยนี่อะไรอ่ะ What the fuck หัวร้อนแล้วมาจริงจังแล้ว ตลกเกินไปแล้วมันจะตลกเกินไปแล้ว จริงจัง แล้วมันยิงอะไรกันวะ ฟาดระเบิดไปก่อน หายใจสูดหายใจเข้าลึก ตูม สักแม็ก อย่าตุยอย่าตุยขอร้องขอร้อง ยิงจากไหนเนี่ย ลูกยิงจากไหนไม่รู้นะครับทุกคน โอ้ประตูมรณะใช่ไหมตรงนี้เนี่ย เขตแดนมรณะ Target down target down bye ครับโอเคไว้เจอกันครับ อุ้ย ตาย มาดิ UAV ออนไลน์ก็โอ้เลย ตายเลยครับทุกคนใช้ UAV ออนไลน์ครับผม นี่อะไรอ่ะ UAV เปิด UAV มาเปิดโดรนให้หน่อยเปิดโดรนให้หน่อยมาแล้วมาแล้ว สนุกนะผมว่าเกมนี้แต่ว่ามันไม่มีเพื่อนเล่นเสียดายมากเลย UAV ตีแตกไป โอ้ย อะไรของมันวะนั่นนะอยู่ก็ตาย ระเบิดมาเอง ภาษาอะไรวะไม่รู้เรื่องเหมือนกัน UAV ออนไลน์ดิเพื่อนๆจัด UAV ออนไลน์ดิ UAV ออนไลน์ ฟังไหมก่อน ตายสวย ตายสวยครับน้องๆตายสวย หนูเบลรัส <laughs> ว่าแล้ว โอ้โห last shot อย่างน่าสงสาร ผมโดน last shot ครับทุกคนดีมากเลย เฮ้ยปวดใจโดน last shot อย่างน่าสงสาร อันดับ2อีกแล้วหนูเบลรัสตลอดเลย หนูเบลทำอะไรบ้างวะนอกจากรัส โอ้ยจะได้ snipe แล้วใกล้ได้แล้ว MSMC สังหาร25สังหาร25เปลี่ยน loadout ก่อนผมไม่ไหวกับปืนนี้แล้วมันเกินไปว่ะ ลั่นกระสุน92 PW หรือว่า Razorback ดี Razorback แต่งอาวุธได้ไหม ปรับแต่งอาวุธใส่ของอะไรดี camo คือ skin เพื่อ โอ้ skin ที่ skin หรืออะไร อันนี้ค่อยน่าดูดีหน่อย ผมจะลองเล่นปืนที่มีของแต่งดูครับมันจะเล่นยังไงมาดูกัน เดี๋ยวเราห้า ผมหาตัวนี้ครับทุกคน เดี๋ยวว่ากันเลยหาตัวนี้ ไปต่อ UAV ออนไลน์วิเดียวเจอบอกเลยโหแรงนี่หาห้องง่ายมาก Veteran V ฝั่งศัตรูก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีความตึงเครียด ถ้ามันไม่แหลกผมก็เล่นได้ครับผมบอกเลยแต่ถ้ามันแหลกผมก็ไม่ไหวนะบางที เสียงนี่อีกแล้วนะทุกคน อยากลองทำเหมือนในเกมเลยนะ มันทำไม่ได้หว่าเกม Free Fire เต้นแล้วก็ยิงอ่ะอยากลองดูเฮ้ยอะไรอ่ะ เก็บหนึ่ง ดิ่งทะเล62ชีวิตไม่ทราบ ทีม deathmatch มา เอาโอกาสใหม่ครับทุกคนมาเลยไว้แหละทีม deathmatch จริงจังแล้วมาดิ หลบก่อนหลบก่อนระวังระวัง โอ้โห ปืนที่แม่งเล่นยากกว่าปืนเมื่อกี้อีกสุดยอด ทั้งยิงช้าทั้งอันนี้นะผมว่าปืนแม่งเล่นยากกว่าปืนเมื่อกี้อีกจะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหว โอ้โห ไม่ชินมือเลย จะเล่นยังไงวะชิบหาย เกียร์เหลือเอาไว้วะไม่ไหวแล้วปืนนี้ อะไรของมันวะกูอยู่ก็ตาย อยู่ก็หัวแตกตายครับทุกคน เฮ้ยทนาย โอ้ไม่ไหวว่ะปืนมันแรงอ่ะแล้วปืนผมอะไรเนี่ยเดี๋ยวลงเอากัน ไม่ได้ AK AK UAV ออนไลน์ UAV ออนไลน์ไปทุกคนเปิด UAV ออนไลน์ไป มาดิมาได้ AK 47แล้วได้ AK 47แล้วมาดิ ใครจะห้าวกับ AK 47มีไหมเจอหนึ่ง เฮ้ยช้าเกินโอ้ปืนอะไร FS พาโล่โอ้โหแต่ละปืนกูสู้ได้มากเลยครับ ปืนมันเอาเปรียบเกิน เหี้ยแรงมาก ปืนหรือบาซูก้า จากแม็กไม่ไหวแล้วตายแน่ผมว่าเฮ้ยก่อนนะ AK Brazil มา ถ้า AK เห็นเหล็กไฟมา ยิงอะไรกันอยู่ ดูไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยมันเบาจังวะ ปืนแม่งโคตรเบาเลยแล้วทำไม M4 ยิงดอกเดียวตายเลยเฮ้ยเกินไปแล้วเปล่า ปืนแม่งโคตรเบาศัตรูแม่งก็ปืนแรงชิบหายเลย
Down. Target down.
โอ้ยตุ๋ยเวนเฮ้ยมึงจะตุ๋ยทำที่มึงเหรอยิงมันดิเออสวย ตุ๋ยยังน่าสงสารนะทุกคน มีทางเดียวแล้วจังหวะนี้ โอ้ยปุ่มยิงมึงกดดิหัวร้อนแล้วนะเว้ย ปุ่มยิงไม่กดครับทุกคนแล้วปืนห่วยแตกมากปืนเมื่อกี้ยิงดีกว่าอีกว่าแต่ก็ ไอ้ปืนมันกากจังวะ โอ้ความเปรียบ หัวร้อน
Target down!
ไม่ตาย โอ้ปืนแม่งโคตรกากเลยทุกคน แพ้แล้วตาเนี่ยปืนกากเกิน
Tango down!
ตุยด้วยพวกเนี่ยแหมงตุยกูอยู่นั่นเลยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเพื่อนนั่นก็อย่าไปแจกดิ โอ้ ไม่ทุกคู่
Contact with enemy.
เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน โอ้โหสุดยอดเลย ยอดจริง ปืนห่วยแตกมากทุกคนไม่มีของแต่งผมต้องใช้ปืนเดิมแล้วทั้งนั้นนะถ้าปืนมันจะกากขนาดนี้ ปืนเดิมแม่งชนะแน่ กว่าจะฆ่าได้กูว่าตายก่อนนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรอ่ะมันไม่ไหวจริงอะ มาดูดิมันจะชนะยังไง สภาพปืนโคตรเลยว่ะ สุดยอดครับทุกคนปืนสุดยอดมาก อ๋อไม่อยากดูไม่อยากดูได้ไหมไม่อยากดูได้ไหม นัดเดียวตายดูมันทำ <laughs> นัดเดียวตายดูมันทำ หัวร้อนปืนโคตรเลยครับทุกคน59โคตรเบาเลย กูได้ของเยอะน่ะ อะไรวะ จอดทะลวงได้ดีแต่ไม่ค่อยแม่น อารีฮาริเตอร์อะไรไม่รู้นะครับทุกคน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ สังหาร13เปลี่ยน loadout ไปนึงไม่ไหวแล้ว ปืนแม่งโคตรเล่นยาก ไม่ต้องมาแบบปลอบใจเลย กูไม่เล่นปืนนี้หรอก ใครจะบ้าเล่นวะโคตรกากเลย ไปไกลไปปืนเนี่ย ผิดหวังว่ะ โอ้ผิดหวังว่ะ what the fuck เอ๊ะปืนนี้สิ อัตราแม่นยำโคตรน้อย แล้วกว่านี้มีอีกไหม ไม่เป็นไรปลอดภัย ชอบแบบ default มากกว่า สวยดี อย่างอื่นนะไม่สวยนะทุกคน เริ่มเลยเริ่มเลยทั้งนั้น จัดเลย เดี๋ยวเล่นตาตาสุดท้ายนะผมเลิกเล่นละแบตจะหมด เหลือ 47% ทีมเดชแมน Frontline โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ Frontline UAV Online UAV ออนไลน์มาแล้วจ้า มาอีกรอบหนึ่งโอ้โห ดีโคตร นี่ปืนหรือคิดอะไรเนี่ย ตาย
Target down!
เดี๋ยวเวลา จบเกมแล้วกันทั้งนั้นโอ้โหละผมต้องฝืนอย่างนี้ครับคน
Reloading! Cover me!
จัดนะ
Reloading! Target down! Target down! Enemy down! Enemy contact! Reloading! Cover me! Enemy down! Enemy down!
Assassin's Creed
Deployment. Drone on standby. Friendly hunter killer drone deployed.
โคตรโคตรดีครับ สังหารสอง
UAV online.
UAV ออนไลน์
Contact with enemy. Sniper down. Back up.
Killer drone deployed. Stealth chopper by. Recon standby. UAV recon standby. Keep on them. We're winning this one.
Target down.
ตายไปซะ วิธีการใช้ให้ถูกต้องนะครับทุกคน พออันดับ3เนี้ยไม่ค่อยได้เป็นที่หนึ่ง
Just another day. Good job.
และของแต่ง MSMC ใหม่ โอเคสำหรับการสตรีมครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูผมขอจบก่อนนะแบตจะหมดละ เจอกันบ๊ายบาย